บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 นะครับมาอยู่ในศึกนัดสุดท้ายของยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้คู่บิ๊กแมตช์เลยระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบาเยิร์น มิวนิกนะครับเวลาตี 3แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับบอลที่ต้องมีผลนะฮะนาโปลีเจอกับบาก้า นะครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นวันนี้บอลค่ำคืนแห่งวันอังคารเป็นบอลถ้วยนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปแล้วก็นะครับอย่าลืมเข้ามาทายผลกันเยอะๆด้วยสำหรับบอลคู่นี้นะครับว่าจะจบไปทางฝั่งไหนนะก็หวังว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับจะออกมาเป็นผลงานที่ดีนะวันนี้ผมอัดคลิปเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจาก ผลบอลนะครับเราจะยัง <laughs> บอลยังไม่เตะเลยนะครับแต่ผมจะมาสรุปกันอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวนะครับไปลุยกันเช่นเคยก่อนอื่นนะครับทายผลบอลคู่นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราแล้วก็ส่งผลการทายไปที่ @kbb168 นะครับอย่าลืมเลยณจุดนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากคือแชร์ให้เพื่อนๆได้มาคอมเมนต์กันนะครับสนุกสนานผ่าน account ทางด้านของช่อง YouTube ของเราหวังว่าเราจะไป10,000วิวกับทุกท่านทุกคนกันบ้างนะครับดังนั้นวันนี้นะครับกับบอลคู่แมนยูเจอกับบาเยิร์น มิวนิกเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ นะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะครับในซีซั่นนี้ 2023-24 นะครับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกนะครับในกรุ๊ป A นะบาเยิร์นเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยมี 13 แต้มนะฮะส่วนแมนยูก็ต้องลุ้นหืดจับนะครับวันนี้เกมบังคับชนะบาเยิร์น มิวนิกสถานเดียวนะครับซึ่งแมนยูมีอยู่ 4 แต้มนะ แล้วก็โอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะลิบหลี่จริงๆต้องลุ้นโคเปเกนกับกาลาตาสลายเสมอกันอีกนะครับแต่เมื่อถ้าโคเปเกนกับกาลาตาสลายเนี่ยมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแมนยูตกรอบทุกกรณีนะครับดังนั้นก็ไม่อาจรอดไปได้ก็หวังว่าภาวนานะครับแฟนบอลของแมนยูในซีซั่นนี้นะครับหรือว่าพื้นที่ยูโรป้ารอเราอยู่ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับแต่เบื้องต้นแล้วโอกาสในค่อนข้างที่จะลิบหลี่พอสมควรนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งทางด้านของ นาโปลีนะครับก็อยู่ในกรุ๊ป C นะก็ต้องลุ้นนะครับเจอกับบาก้าวันนี้แย่งกันถ้าบาก้าชนะขึ้นมาเนี่ยแต่ต้องชนะเยอะด้วยนะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่านะฮะนาโปลีที่ฟอร์มตอนนี้ค่อนข้างที่จะ down พอสมควรเนี่ยจะทำได้ดีในบอลถ้วยหรือไม่แต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงโอเคนะฮะสำหรับในกรุ๊ป C ก็ไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่สำหรับนาโปลีนะครับห่วงแมนยูกันก่อนเลยสำหรับนะตอนนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ไปดูกันครับวิเคราะห์บอลครับแมนยูเจอกับบาเยิร์น มิวนิกนะครับเพื่อนๆคิดว่าแมนยูจะต้านทานบาเยิร์น มิวนิกไหวไหมนะครับหรือจะจบสกอร์ไหนทายกันเข้ามานะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับบอลคู่นี้นะหวังว่าทุกท่านทุกคนจะยังคงติดตามอยู่โดยเฉพาะแฟนแมนยูนะครับส่วนผมแฟนลิเวอร์พูลนะแล้วก็ นะฮะก็อย่างว่านะฮะ ก็อันดับตารางคะแนนเราพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับบาเยิร์น มิวนิกชนะ 4 จาก 5 เกมครับเสมอไป 1 เกมยังคงไม่แพ้ใครกดไปได้ 11 ประตูครับเสียแค่ 6 เองนะครับมี 13 แต้มเข้ารอบเป็นที่ 1 เรียบร้อยส่วนแมนยูครับชนะเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับยิงแต่แมนยูเนี่ยยิงได้ที่สุดในของกรุ๊ปนะครับยิงได้ถึง 12 ประตูเสียไป 14 นะฮะส่วนเกมในลีกเนี่ยแมนยูก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันนะครับบาเยิร์น มิวนิกก็เพิ่งแพ้มาด้วยจากเกมสุดสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับแมนยูรั้งอันดับที่ 6 ของพรีเมียร์ลีกครับส่วนบาเยิร์นอยู่อันดับที่2ครับตามเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยทั้งหมด 8 นัดหลังสุดแมนยูชนะเพียงแค่เกมเดียวกับบาเยิร์น มิวนิกครับนอกนั้นแพ้ถึง 4 เกมเสมอ 3 เกมถ้าเป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเจอกัน 5 ครั้งนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2010 2014 แล้วก็ในนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของบาเยิร์นแมนยูนะครับโดนไปถึง 4-3 ในนัดนั้นนะครับก็ถือว่ายิงได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยที่จะ ประสบผลสำเร็จในผลแพ้ชนะนะครับแต่ว่าการยิงประตูเนี่ยปีนี้นะครับแมนยูเล่นลายค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับทำให้ช่องว่างในแดนหลังค่อนข้างเปิดกว้างแล้วก็เสียประตูง่ายด้วยอย่างเช่นนัดล่าสุดนะครับก็เละเทะนะครับส่วนนัดที่เจอกันเนี่ยเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 4-3 นะเป็นคาซิมิโร่กดไปในช่วงท้ายเกม 2 ประตูนะครับแล้วก็โฮรุนยิงไป 1 ประตูนะครับนอกนั้นเป็นแฮร์รี่เคนครับแชจินาบี้โรลอยซาเน่รวมถึงมาเทสทิลด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะในศึกรายการนี้นะครับแมนยูมีดีอย่างเดียวคือยิงประตูได้เยอะแค่นั้นเองครับสำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าแมนยูจะยิงทะลุหรือไม่นะครับจากการได้เล่นในบ้านด้วยแต่ภาพรวมแล้วยังคงแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างที่จะนะครับเยอะเลยทีเดียวนะส่วนฟอร์มของแมนยูเพิ่งแพ้บอร์นมัธมา 3-0 เละเทะนะครับนักเตะก็ไม่เอาอ่าวอีก นะครับมันก็มีข่าวบอกว่าในห้องแต่งตัวเนี่ยนะครับเทนฮากเอานักเตะไม่อยู่แล้วนะฮะก็มีหลายหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสำหรับแฟนแมนยูนะช่วงเวลานี้นะโดยภาพรวมแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีนะแต่อันดับนะครับยังคงอยู่อันดับที่6เนี่ยมันก็ดีเป็นบางนัดบางเกมนะก็ยังเจอเชลซีก็ชนะนะครับเจอทางด้านคนนี้เขาเส้นแพ้นะครับมันก็ยังคงลุ่มๆดอนๆกันอยู่แต่ในรายการนี้นัดล่าสุดที่เจอกับกาลาตาสลายเนี่ย3-3เนี่ยโอ้โหครับย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับก็ นะครับแม็กโทมิเน่นะครับบูโน่เฟอร์เนสรวมถึงกานาโชช่วยกันยิงแล้วก็โดนฮาคิมชีเยกเหมาไปถึง2นะครับแล้วก็อักทูโกรูเนี่ยนะครับกดไปอีก1ประตูตรงนั้นนะภาพรวมแล้วมันอาจจะดูเหนื่อยๆกันนิดนึงเหมือนกันครับสำหรับแมนยูนะในรายการนี้ออกนำก่อน 2-0 เนี่ยถือนึกว่า ชื่นใจแล้วนะฮะก็มาโดนตามตีเสมออีกนำไป 3-1 นะครับยังมาโดนช่วงท้ายอีกก็ปวดหัวเลยนะครับสำหรับฟอร์มเนี่ยในนัดล่าสุดเปอร์เซ็นต์การครองบอลอะไรก็ไม่ได้เหนือกว่าเจ้าบ้านเลยนะครับแทบจะออกทะเลซะด้วยซ้ำแต่ยังคงมีดีในแง่ของการเบิกสกอร์นะฮะในรายการบอลถ้วยนะโฮลุนเนี่ยยิงเหมาในรายการนี้นะครับส่วนในลีกยังคงไม่ยิงอ่ะนะครับมันก็มีดีอย่างนี้เหมือนกันครับสำหรับแฟนแมนยูนะดังนั้นก็เก็บความดีนี้ไว้นะครับในการยิงประตูแล้วก็หวังว่าบาเยิร์นมิวนิกจะไม่ซีเรียสกับเกมนี้เยอะแค่นั้นเอง นะครับส่วนฟอร์มของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยในนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตถึง 5-1 นะครับเละเทะกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ในแง่ของการทำเงินเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีครับเสียราคามาถึง5เกมแล้ว นะครับในการถ้าเป็นสิงห์เดิมพันเนี่ยเหนื่อยเลยนะฮะเสมอโคเปเกนนะครับนัดล่าสุดชนะโคโลน 1-0 นะครับก็บุกไปต่อเขาซะเยอะเลยนะครับเล่นในบ้านเจอแฮนด์ไฮม์ต่อ3ลูกก็โดนนะครับชนะกาตาสลายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่สำหรับ5เกมที่ผ่านมานะครับส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5เกมเนี่ยทำเงินไป2เกมจาก5นะฮะส่วนแมนยูเนี่ยนะครับทำเงินเนี่ยนะครับสักเกมเลยก็ถือว่าน่าคิดเหมือนกันนะฮะวันนี้นะครับแต่สกอร์สูงแมนยูจบค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะครับจบ4จาก5เนี่ยยิงเงินอุตลุดเลยฮะก็ยังคงมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะมีโอกาสยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแมนยูนะราคาที่ออกมาวันนี้เป็นบอล3หน้าชัดเจนครับบาเยิร์นมิวนิกยังคงมีเหลี่ยมอยู่นิดนึงนะครับในการจากการมาเยือนเนี่ยราคาไหลส่งให้บาเยิร์นนิดเดียวแค่นั้นเองดังนั้นราคาไม่นิ่งแบบนี้ผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสจบสกอร์นะครับกันค่อนข้างดีด้วยแล้วก็ในเมื่อโอกาสเสมอเนี่ยจ่ายน้อยด้วยดังนั้นมีโอกาสทำประตูกันได้ทั้งคู่นะฮะสูงต่ำเปิดจาก2ลูกครึ่งควบ3ไหลไปเป็น3ลูกควบดังนั้นไหลไปเยอะพอสมควรเลยนะครับในแง่สกอร์สูงต่ำนะไปดูราคาที่ไหลกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะก็ไหลกระดิกไปกระดิกมายังคงไม่นิ่งนะฮะดังนั้นโอกาสจบสกอร์จะมีเห็นตอนแรกแมนยูต่อนะไหลลงแล้วก็ตอนนี้พลิกไปบาเยิร์นมิวนิกอยู่นิดนึงนะฮะส่วนสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3ไหลส่งทางนั้นเกมในวันนี้เนี่ยถ้าราคาไหลออกมาแบบนี้เนี่ยโอกาสจบสกอร์ของทั้งคู่เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเปิดกว้างพอสมควรเลยนะครับในรายการนี้นะแมนยูยิงอุตลุดเลยครับจาก2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้นะครับส่วนแมนยูจะมีเกมสำคัญเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับส่วนบาเยิร์นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับสตุตการ์ดนะครับก็นักเตะวันนี้ก็เห็นคริสเตียนอีริกเซนน่าจะ ลงมาซ้อมกับเพื่อนๆแล้วนะครับส่วนตัวอื่นไม่ใช่อีริกเซนนะครับไอคาซิมิโร่นะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงลองไปดูกันนิดนึงครับสำหรับ line up ที่คาดว่าจะลงนะครับแมนยูบังคับพอสมควรครับขาดใครไม่ได้เลยนะฮะในช่วงของแดนหน้านะฮะวันนี้จะเป็นการนาโชยืนฝั่งขวากับแอนโทนีนะครับบูโน่เฟอร์นเดสรวมถึงโฮลุนครับแม็กโทเมเนยืนกลางครับไมนูจอห์นนี่แวนนะครับรวมถึงทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายขาดไม่ได้เลยครับช่วงนี้นะฮะลูกชอฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาเป็นวานบิสก้าแล้วก็อังเดโอนาน่านะครับก็ ในการเล่นบอลถ้วยอาจจะนะครับนิดนึงนะมันมีข้อครหาอยู่นะฮะส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคครับเคนพร้อมที่จะลงล่าตาข่ายอย่างแน่นอนครับเจ้าตัวน่ะได้มาเยือนอังกฤษในเกมแรกหลังจากย้ายออกไปนะฮะจะมามูเซียร่านะครับซาเน่คิงรีโคเมนครับโจชัวกิมิดกอเรสกาครับแผงหลังเป็นคิมินแจรวมถึงอุปาเมกาโนยืนคู่กันนะครับไรเมอร์ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นเกโรโรผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์กลับมาเฝ้าเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะตัวบาดเจ็บก็ยาวๆเลยนะครับเมสันเมาส์จานโซหาอยู่แล้วมาซียาวรวมถึงแรดฟอร์ดเนี่ยน่าจะเป็นไข้นะฮะ สำหรับ2ตัวนี้ที่ผมนะครับติดตามกันมาส่วนนอกนั้นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไม่มีปัญหาอะไรครับอาจจะเป็นแชทจินาบี้ที่อาจจะบาดเจ็บนิดนึงนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะ ไม่น่าพร้อมลงสตาร์ทนะครับแต่ผมมองด้วยนะฮะ line up ที่มีของแมนยูมันบังคับให้เล่นจริงๆแล้วก็ปีนี้แมนยูเนี่ยนะครับเป็นบอลที่เปิด ช่องในแดนหลังให้ผู้อื่นให้ทีมตรงข้ามค่อนข้างที่จะบุกง่ายคือบุกอย่างเดียวเลยฮะแมนยูนะครับแล้วก็โดนป้งปังป้งปังสวนไปเนี่ยนะครับมันเอาไม่อยู่ครับมันตามไม่ทันฮะว่างั้นเถอะนะครับกองหลังมันนะครับถ้าไม่มีแฮร์รี่แม็กควายผมก็โดนเยอะมากกว่านี้อีกปีนี้เป็นปีทองน่ากลับมาของเขาเหมือนกันนะครับส่วนเกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงมีดีอยู่แล้วนะครับส่วนในเกมรับก็บางนัดบางมุมก็อาจจะฝืดเฟือนกันบ้างนะครับอุปาเมกาโน่ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับรวมถึงทางด้านของกาบขวาอย่างไรเมอร์อย่างเงี้ยฮะก็นะครับผมคิดว่านะครับเกมในริมเส้นก็ยังคงไม่ดีสักเท่าไหร่วันนี้เจ้าหนูกานาโชก็น่าจับตามองนะครับในแง่ของการลากเลื้อยนะครับในงานไปจบสกอร์ดังนั้นเกมในวันนี้โอกาสจบสกอร์ค่อนข้างเปิดกว้างนะผมมองว่า สกอร์สูงก็น่าจะน่าติดตามนะครับราคาไหลไปขนาดนั้นนะฮะส่วนเกมในวันนี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับการยิงประตูเนี่ยแมนยูกดไป12ครับบาเยิร์น11โอกาสการสร้างสรรค์ประตู13กับ14สูสีกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะเน้นครองบอลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ หวดนะครับทางด้านของแมนยูน่าจะนวดกันก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกถ้าประตูแรกมาเร็วผมคิดว่าน่าจะไหลพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้นะในสกอร์นะครับ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าทั้งคู่จะยิงประตูได้ดีหรือไม่นะครับส่วนในรายการนี้โฮลุนกดไปแล้ว5ประตูนะครับแฮร์รี่เคน4นะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะแล้วก็เดียโก้คอนซาเลสของโคเปเกนนะครับกาตาซาลายฮาคิมซีเยก นะครับก็น่าจับตามองครับทั้งคู่เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกกับแมนยูเนี่ยติดโผค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นเกมวันนี้ผมมองว่าเปิดกว้างนะเพื่อนๆชอบทีมไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าบอลคู่นี้แมนยูต้องการที่จะชนะจริงๆเปิดหน้าสู้อยู่แล้วนะครับสำหรับสไตล์ของเทนฮากแต่ผมคิดว่าในความเก๋าเกมกว่านะครับนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ แมนยูมันก็ยังคงผีเข้าผีออกนะส่วนบาเยิร์นมิวนิกอาจจะดูดิ่งๆไปบ้างแต่คิดว่าเกมใหญ่ขนาดนี้โทมัสทูเคิลน่าจะไม่ปล่อยให้พลาดหลุดมือไปอย่างน้อยไม่แพ้ก็ยังคงดีผมคิดว่าจะโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงแล้วก็อยากจะยิงประตูได้ด้วยนะครับผมมองไปถึงผลเสมอเลยนะครับส่วนคือแมนยูมันต้องไม่แพ้ครับเพื่อนๆฮะ ดังนั้นเกมนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงจริงๆด้วยนะครับไปดูข้อมูลอื่นๆนะฮะประกอบการตัดสินใจอยู่นิดนึงนะครับแต่เบื้องต้นผมคิดว่าสกอร์สูงนะ คู่นี้นะครับด้วยอัตราการไหลของสกอร์แล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาแมนยูยิงประตูในรายการนี้ได้ดีด้วยเช่นเดียวกับบาเยิร์นนะฮะแล้วก็เกมวันนี้แมนยูพร้อมเปิดหน้าสู้พร้อมเสียประตูแต่กูต้องชนะไว้ก่อนนะครับก็ต้องว่าอย่างนั้นเถอะนะครับฟันธงที่สกอร์สูงครับเบื้องต้นนะฮะ ก็ไปดูครับข้อมูลที่น่าสนใจกันนิดนึงนะครับก็เว็บไซต์ business นะครับ manchester.co.uk นะฮะเว็บไซต์ของแฟนบอลแมนยูนั่นเองนะครับบอกว่าอีริกเทนฮากตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลง นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเกมในนัดล่าสุดนะครับฮอรุนได้ยืนเป็นตัวจริงนะครับแทนมาซิยานในเกมลุกนะแล้วก็ไมนูนะครับวันวิสาก้าและจอห์นนี่แว่นอาจกลับมาครับหลังจากเจอบอลหมัดในเกมมานั่งสำรองมาคาแรฟฟอร์ดกับมาซิยานนะครับมีอาการป่วยนะแล้วก็นะครับลินเดเลิฟก็ยังคงอยู่กันอยู่นะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิคครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฟิตสมบูรณ์เกือบทั้งหมดเลยนะครับวันนี้แฮร์รี่เคนจะกลับมาได้เล่นอีกครั้งนะครับหลังจากออก จากเกาะอังกฤษไปนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ครับสำหรับโค้ชนะเทนฮากบอกว่านะครับ ผมมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อเราจะอยู่ในรายการนี้ต่อไปนะครับเราจะต้องเตรียมทีมให้ดีและแสดงให้เห็นว่านะครับเราจะทำได้ดีที่สุดและเราทำได้ด้วยนะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์เดิมๆเลยนะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับโทมัสทูเคิลบอกว่านะครับจากการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดเราประเมินต่ำไปฮะ ทำให้เกมเนี่ยนะครับออกมาในรูปแบบนั้นเราค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นถิ่นที่น่ากลัวอยู่แล้วเราหวังว่าเราจะทำได้ดีนะครับส่วนข้อมูลนะฮะที่เขาออกมานะครับ prediction นะครับคือการทำนายผลว่างั้นนะครับแมนยูต้องการผลแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรช็อกโลกนะฮะต้องการปาฏิหาริย์นิดหนึ่งนะ miracle นะฮะ นะครับต้องการปาฏิหาริย์ในนัดนี้นะครับแต่ว่านะครับฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หวังว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นชัยชนะของทีมเยือนนะครับ always win นะฮะแฟนบอลของแมนยูยังคงบอกว่าแมนยูจะไม่ไหวครับในเกมนี้นะฮะส่วนทางด้านของเว็บไซต์ Bayern Munich นะครับบอกว่าเกมในวันนี้ก็นะครับพร้อมที่จะ ลงอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับสำหรับทั้งคู่นะก็มีบทสัมภาษณ์นะครับสำหรับทางด้านของ โทมัสทูเคิลที่บอกว่าเราต้องเล่นให้ดีกว่านี้แล้วก็เล่นให้อย่างชาญฉลาดนะครับเราต้องเน้นครองบอลแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้นะครับแมนยูได้เล่นอย่างง่ายอย่างแน่นอนนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญครับดังนั้นนะครับเราต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็ชัยชนะของเราอยู่นะครับรอเราอยู่นะฮะสำหรับบทสัมภาษณ์ของทูเคิลนะครับต่อเนื่องจาก นะครับเมื่อกี้นะส่วนทางด้านของเทนฮากบอกว่าเกมในวันนี้นะเรารู้ดีว่าคู่แข่งของเราเนี่ยมีนักเตะที่มีความสามารถแล้วก็มีคุณภาพมากมายนะครับพวกเขาแข็งแกร่งในบ้านแชมเปี้ยนลีกครับเราชอบความท้าทายแบบนี้แล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวเอง นะครับว่าเราจะนะครับทำได้ดีด้วยนี่ครับอีริกเทนฮาก นะครับ นะฮะก็ เขาบทสัมภาษณ์เดิมๆนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับมันสูญเสียความมั่นใจไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับเทนฮากผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วนแฟนบอลครับบาเยิร์นสไตล์ครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยบาเยิร์นจะบุกไปขย่มถึง3-1นะครับถึงแมนยูจะต้องการชัยชนะครับในโอกาสในเข้ารอบของเขาเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่านะครับบาเยิร์นเนี่ยจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่แพ้มาเนี่ยต้องมาแก้แค้นในเกมในวันนี้เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของThe Analyze นะครับหรือ Opta นะครับ Analyze เว็บไซต์ที่เก็บทุกข้อมูลของฟุตบอลนะครับวันนี้บอกว่า บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสชนะ 50% นะครับแมนยูแค่ 25.8 เองครับดังนั้น ในการจำลอง 10,000 เกมนะครับก็ต้องบอกว่านะครับโอกาสที่จะเข้ารอบของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอกาสเปิดกว้างแล้ววันนี้แมนยูจะต่อกรได้ไม่ดีด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านของสปอร์ตโมครับชี้เห็นว่าเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาขย่ำถึง3-1นะครับจากการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับแมนยูไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ออกอาการให้เห็นเหมือนกันนะครับแนวรับของแมนยูยังคงมีปัญหาจริงๆนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่านะฮะจากการแพ้มาเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาใดๆในเกมนี้นะครับพร้อมที่ลงเกมนี้อย่างแน่นอนครับบาเยิร์นมิวนิกกด 3-1 นะครับส่วนทางด้านของเดอะสแตนดาร์ดบอกว่าวันนี้เนี่ยบาเยิร์นจะชนะ 2-1 ฮะ บาเยิร์นจะตอบโต้ด้วยความพ่ายแพ้ของเขาเนี่ยนะครับ มันเป็นที่พูดถึงเหมือนกันนะจากการแพ้ 5-1 ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าบาเยิร์นจะเอาอารมณ์มาลงในเกมนี้นะฮะ ทุกสำนักมองว่าแบบนั้นเหมือนกันนะครับส่วนสปอร์ตเคด้าบอกว่า 3-1 ฮะบาเยิร์นมิวนิกบุกมาขย่ำตามเคยนะครับเนี่ยฮะบาเยิร์นมิวนิกมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในการแพ้ฮะเขาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกจะมาหวดในนัดนี้ นะครับมันคนละถ้วยกัน นะครับแต่สื่อต่างชาติมองให้เห็นว่าบาเยิร์นมิวนิกอาจจะนะครับพักตัวในเกมที่แล้วมาค่อนข้างเยอะประมาณนี้ไม่เอาจริงในนัดที่แล้วนะฮะส่วนนะครับ90 Minutes ให้ 3-1 เช่นเดียวกันครับ นะฮะเละเทะนะทั้ง2ทีมมีแนวรับที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะฮะแล้วก็จากเกมในนัดล่าสุดแพ้มาเหมือนกันดังนั้นวันนี้เนี่ยโทมัสทูเคิลเขาจะเอาจริงอย่างแน่นอนนะครับจบถึง 3-1 นะครับดังนั้น4เม็ดมีเห็นแน่ๆนะครับเช่นเดียวกับทางเหลือฮาร์ดแท็กเคิลครับให้บาเยิร์นมิวนิกชนะถึง 4-2 โอ้โหนะครับ ทุก สิ่งนะครับจับจ้องสายตามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับณเวลานี้สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ย นะครับก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับสำหรับการแพ้บอร์นมัธมา 3-0 เช่นเดียวกับนะฮะทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกที่แพ้แฟรงก์เฟิร์ตมา 5-1 นะครับในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาห้ำหันกันให้ได้ละฮะนะฮะส่วนทางด้านฟุตบอลครับให้ 3-1 เช่นเดียวกันนะเป็นสกอร์ยอดฮิตเลยครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าจะจบในสกอร์นี้หรือไม่แต่ผมมองว่าเปิดหน้าสู้กันแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของฟุตบอล prediction ให้แมนยูชนะเฉยเลยนะครับอ้าว ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลมานะครับเทนฮากเนี่ยต้องบอกว่านะครับวันนี้เนี่ยเขาพยายาม นะครับมากๆเลยที่จะต้องชนะในเกมนี้นะครับหวังว่านะครับ แมนยูเนี่ยจะชนะไปได้2-1นะครับส่วนทางด้านของสุดท้ายนะฮะสปอร์ตเลนครับชี้เห็นว่าเกมนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาชนะ2-1นะครับจะเป็นเกมที่ดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หวังว่าบาเยิร์นมิวนิกจะผ่านเข้ารอบไปในรอบ16ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน แฟนบอลทั่วโลกนะครับในราคาเสมอครบครึ่งแบบนี้ดันให้อยู่ให้แมนยูนะก็คือบอลบังคับชนะเลยฮะแล้วเพื่อนๆเลยครับนะครับมองว่าเกมนี้จะเป็นยังไงแมนยูจะทำได้ดีหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับส่วนตัวผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยครับแมนยูในบ้านมี 1.6 ประตูครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นมี 2 ประตูนะในเกมเยือนดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าด้วยรูปแบบของแมนยูนะครับนะฟอร์มณตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นทีมที่ต้องการบุกอย่างเดียวแหละฮะก็ไม่สนแล้วครับว่าจะออกมาในทางฝั่งไหนนะครับก็คือกูจะมุทะลุยิงเอาอย่างเดียวว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็แผงทำมันทำให้ช่วงของกองหลังเนี่ยครับค่อนข้างที่จะยืนสูงแล้วก็ที่จะพลาดกันบ่อยด้วยนะครับสำหรับทั้งในกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูนะผมว่าเกมในวันนี้เนี่ยผมฟันธงไปที่สกอร์สูงแมนยูนะ3เม็ดอาจจะยืนพื้นเลยฮะไปลุ้นเม็ด4กันซะด้วยซ้ำนะฮะเนื่องจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพลาดมาในเกมสุดสัปดาห์นั้นต้องนะครับในเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะครับก็สื่อต่างประเทศทุกสื่อนะครับก็ให้ความเห็นว่าจากการพลาดมาในนัดล่าสุดเกมในวันนี้บาเยิร์นจะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับฟันธงครับในที่สกอร์สูงนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะทางด้านนาโปลีครับเพียงแค่เสมอก็จะผ่านเข้ารอบนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆในเกมนี้โอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับนาโปลีอยู่อันดับที่7ของลีกปีนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะออกสตาร์ทได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับชนะแค่7เกมจาก15เกมแพ้ไป5เสมอ3นะฮะส่วนบาก้าอยู่อันดับที่4ของลีกโปรตุเกสนะครับทั้งคู่ก็เทียบเคียงกันก็ยังคงเป็นนาโปลีที่ดูดีกว่าเยอะนะฮะนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันในปีนี้นะครับเดือนกันยายนที่ผ่านมานาโปลีบุกไปชนะ 2-1 นะฮะก็กินราคามาเรียบเลยนะครับใน รายการนี้เนี่ยนาโปลีเนี่ยนะครับไปแพ้เรอัลมาดริดนี่ทั้งไปทั้งกลับนอกนั้นนะครับยูเนียนเบอร์ลินเสมอนะครับแล้วก็ชนะนะครับในเกมเยือนดังนั้นวันนี้ในบ้านเนี่ยนาโปลียังคงหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันแล้วก็ต้องไปลุ้นแต่วันนี้ผลเสมอก็เพียงพอที่จะเข้ารอบนะครับส่วนเกมในลีกตอนนี้เนี่ยแพ้มา2เกมติดแต่ว่าเจอทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับก็ว่า มันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังคงไว้ใจได้กันอยู่นิดหนึ่งนะฮะส่วนบาก้าครับเอาชนะวิเซล่ามา 3-1 ตอนนี้ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยรวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เสมอกับยูเนียนเบอร์ลินมานะครับถ้าเกมในนัดนั้นบาก้าชนะนะก็จะเพิ่มความกดดันให้นาโปลีอีกแต่วันนี้นะครับความกดดันของนาโปลีผมคิดว่าน่าเสมอนะโอกาสไม่น่าจะยากนะครับส่วนในรายการนี้เนี่ยนะฮะบาก้ายังคงไม่ค่อยที่จะดีนักสักเท่าไหร่ครับ ในซีซั่นนี้นะครับทำเงินแค่2เกมจาก5เกมนะครับทำเงินพอๆกันนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นรองอยู่ลูกควบนะครับก็ ความกดดันเนี่ยอยู่ที่บาก้ามากกว่านะครับก็มันนัดสุดท้ายเป็นลุ้นเข้ารอบแล้วนะฮะแล้วก็ประจวบกับฟอร์มของนาโปลีตอนนี้ไม่ค่อยสู้จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับถึงตัวบาดเจ็บไม่ค่อยมีแต่ว่าฟอร์มในสนามออกมามันค่อนข้างย่ำแย่แล้วก็ บุกมาเนี่ยเปิดบ้านต่อถึงลูกควบแบบนี้ผมคิดว่ามันเยอะเกินไปนะครับแล้วก็บาก้าเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบอลถ้วยก็ยังคงใช้ได้นะครับก็ไม่ถึงกับแย่สำหรับลีกของโปรตุเกสนะครับ ก็นักเตะที่คาดว่าน่าจะลงวันนี้ครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับคาราชิเลียขาดไม่ได้เลยครับโอซิมเฮนครับโปริตาโน่น่าจะย้ายชัวร์นะโอซิมเฮนนะครับอาเกซ่าโรบอสกานะครับซีเลนซิกี้เนี่ยอาจจะดาวไปครับสำหรับโรบอสกาในช่วงเวลานี้นอกนั้นไม่มีปัญหาใดๆเรื่องนักเตะนะครับพร้อมนะครับมาริโอรุยขาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านของบาก้านะครับเบนซ่านะครับซาราซ่านี่ครับดิเจโร่นะครับโฮชาคาวันโยนะครับพร้อมนะครับมาแล้วก็มูตินโญ่ด้วยนะครับเจ้ามูตินโญ่นะจอมเก่านั่นเองนะครับดังนั้นในรายการนี้เนี่ยนะครับก็ยิงได้ไม่เยอะนะบรูม่านะครับนี่ฮะนะครับดิเจโร่นะครับยิงไป2ประตูดังนั้นโอกาสจบเสมอยังคงมีให้เห็นผมก็มองว่าน่าจะจบเสมอสำหรับบอลคู่นี้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าบาก้าจะต้านทานเรื่องราคาไว้อยู่แล้วกันนะครับฟันธงกับสปอร์ติ้งบาก้านะครับลูกต่อค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟอร์มเนี่ยตัวผู้เล่นนะครับเป็นชุดเดิมเลยแต่ว่าฟอร์มในปีนี้เนี่ยนะครับนาโปลีเอาไม่อยู่จริงๆนะครับการขึ้นเกมค่อนข้างที่จะยากหาสกอร์ยากมากนะฮะปีนี้นะครับมันไม่ flow อย่างปีที่แล้วเลยครับมันจะมาไหลมา1เม็ดเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่านะครับนาโปลีจะชนะไม่ขาดนะเผลอๆโอกาสจบเสมอมีให้เห็นแน่นะครับดังนั้น2ทีมที่น่าลงทุนของเราครับวันนี้ผมมองว่าสกอร์สูงแมนยูก็ค่อนข้างที่จะน่าจับต้องได้มากกว่าครับนัดล่าสุดก็เกือบ4เม็ดเหมือนกันนะเสียหูไปครับผมเล่นราคา3ลูกควบนะฮะแล้วก็บาก้าวันนี้น่าจะต่อกรกับนาโปลีได้ดีฝากไว้ด้วยนะครับ2ทีมนะฮะที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะให้การสนับสนุนของเราเรื่อยไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปยังเพื่อนๆที่เป็นคอบอลนะฮะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผลบอลนะครับจะได้ร่วมลุ้นรางวัลฟรีๆกันไป100 บาทก็มีค่านะครับสำหรับทุกท่านทุกคนนะหวังว่าวันนี้จะร่ำๆรวยๆเฮงกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวบอลจบพรุ่งนี้ผมมาสรุป2วันรวดละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม